Compound Effect วันธรรมดาที่สร้างตำนาน คนส่วนใหญ่ครับ รอวันพิเศษเพื่อเริ่มต้นทำบางอย่าง แต่คนที่สร้างตำนานเนี่ยครับเขาเริ่มในวันธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เพราะตำนานครับไม่ได้เกิดจากเวทีใหญ่ แต่มันเกิดจากวันที่ไม่มีใครเห็น วันที่เรายังตื่นเช้า ทั้งที่ไม่มีแรง วันที่เรายังซ้อม ทั้งที่ไม่มีคนดู นักวิทยาศาสตร์เรียกช่วงเวลาแบบนี้ว่า compound effect คือพลังของการสะสมเล็กๆ ทุกๆวัน เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆ เจาะหิน ไม่ใช่เพราะแรงครับ แต่เพราะมันไม่เคยหยุด นักวิ่งมาราธอนชื่อเอลิอุส คิปโชเก้เขาซ้อมทุกวัน เวลาเดิม กินข้าวเมนูเดิม ไม่มีเพลง ไม่มีโซเชียล ไม่มีคำว่าพิเศษ แต่วันหนึ่งเขาวิ่งมาราธอนครบระยะในเวลาต่ำกว่า 2 ชั่วโมง ทั้งโลกจำชื่อเขาครับ แต่ไม่มีใครเห็นว่านับหมื่นวันที่ผ่านมา มันคือวันธรรมดาทั้งนั้นครับ ทุกวันนี้ครับเราอาจไม่ต้องการวันพิเศษ เราแค่ต้องการหัวใจที่ไม่ธรรมดา ในวันธรรมดา บางวันอาจไม่มีใครชื่นชม บางวันอาจไม่มีเสียงปรบมือ แต่ถ้าเรายังทำในสิ่งที่เราเชื่อทุกๆวัน วันนั้นกำลังปั้นเราอยู่ครับ เพราะฉะนั้นครับอย่ารอให้วันพิเศษมาถึง เพราะทุกวันธรรมดาที่เรายังลงมือทำมันคือเส้นทางของการสร้างตำนานในแบบของเราเองครับ